หมูสันในมาสไลด์เป็นแผ่นบางๆนิดนึงนะครับ เราก็มาเริ่มทำด้วยกัน ซอยเครื่องเทศกันก่อนนะครับ ก็จะเป็นตะไคร้ซอยเป็นแว่นบางๆอย่างนี้นะครับ ตามด้วยหอมแดงหรือจะเป็นหอมแขกก็ได้นะครับ ซอยเป็นแว่นๆเหมือนกันนะครับ กระเทียม ก็ซอยเป็นแว่นๆอย่างนี้นะฮะ ใบมะกรูดซอยเส้นเป็นฝอยๆนะครับ พริกจินดาแดงก็ซอยเป็นแว่นๆนะฮะหรือจะสับเลยก็ได้นะครับตามชอบ เพิ่มเติมได้ตามชอบนะความเผ็ด นำกระทะมาตั้งเติมน้ำนิดหน่อยครับ นำหมูสันในเราลงไปรวนให้หมูสุกประมาณ 90% ก็พอนะฮะเดี๋ยวหมูจะแข็งกระด้างนะฮะ ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็พักไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราไปทำน้ำ พล่าหรือว่าน้ำยำกันครับ นำกระมังมาเติมน้ำปลา2ช้อนโต๊ะ น้ำตาลมะพร้าวหรือว่าน้ำตาลปี๊บนะฮะ1ช้อนโต๊ะ เติมเป็นผงชูรสครึ่งช้อนชา ไม่ทานก็ไม่ต้องใส่นะครับ พริกเผา1ช้อนโต๊ะครับ แล้วก็ละลายรสชาติให้เข้ากันครับ เติมน้ำที่เราลวนหมูลงไปนิดนึง แล้วก็คลุกเคล้าซ้ำครับ บีบมะนาวลงไปแนะนำให้ใช้เป็นมะนาวสดจากลูกนะฮะ ประมาณ3ช้อนโต๊ะ แล้วก็มาลงเครื่องที่เราซอยหรือหั่นไว้นี่นะฮะลงไปทั้งหมดเลยนะครับ คลุกเคล้าซ้ำอีกรอบครับ พอได้แล้วก็มาลงหมูสันในของเราลงไปเลย คลุกเคล้ารสชาติให้เข้ากันกับตัวเนื้อหมู แล้วก็ลงเป็นสะระแหน่ลงเยอะได้นะครับ คลุกเคล้าซ้ำ อีกนิดหน่อยพอนะครับเท่านี้ก็ได้แล้วนะฮะจัดลงจานพร้อมรับประทาน กลิ่นและสีสันนี่แบบใช้ได้เลยครับ ลงเป็นสะระแหน่ด้านบนนิดนึง เมนูนี้ค่อนข้างที่จะเปลืองน้ำลำไยนะฮะสำหรับ EP นี้เชฟชาติก็ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ